ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่มาอยู่บ้านบ้านไหลชัยนาเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กันไหนครับ
ดอนบุตรโพค่ะ
บ้านดอนบ้านบุตะโพหรือบ้านดอนบุตะโพ
ดอนบุ มีดอนบุตรโพค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนของคือไม่ค่อยได้ยินเนาะมันมัน
อยู่ตำบลพลสงครามค่ะ หมู่สิบสี่ บ้านดอนบุตรโพ อำเภอโนนสูง
หมู่สิบสี่
ค่ะ
เป็นหมู่แยกเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แยกมาเลย
บ้านนี่ตั้งมานานยัง
โอ้
มาถามประวัติบ้านเอง
ประมาณ หลาย สาม
บ่ถึงบ่ถึงนะ
ถึงไหม ประมาณ
ถึงสามสิบปี
บ่น่าถึงนักเนาะ
แต่ก่อนมาเป็น
ยี่สิบกว่าปีเนี่ยแหละค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแต่ว่าบ้านบ้านเกิดใหม่วันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเกิดใหม่มาก่อนขึ้นจะ
เมื่อก่อนแยกออกจากยาคา
แต่แต่ก่อนมันรวมกับบ้านยาคาบ้านเอง
บ้านยาคา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่งมาแยกเป็นแยกมาเป็นหมู่ใช่ไหม
ค่ะ แยกมาเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่สิบสี่หมู่ยาคาน่ะหมู่ห้า
ตอนนี้ก็มา ป้าชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ นางจันเจิมกลางค่ะ
นางจันเจิมกลางพูดโคราชเป็นไหม
ค่ะ เป็นค่ะ คนโคราชมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
หลอกคนเฒ่าพูด <laughs> ด้านล่าง
<laughs>
เอ่อตอนนี้อยู่บ้านอาชีพของคนในบ้านดอนทุโทเขาเขาทำอะไรกัน
ก็มีอ้อยค่ะ มีมัน แล้วก็ทำค่ะ
ทำอ้อยทำมัน
ทำนา
พูดโคราช
แล้วก็เลี้ยงวัว
ยัน
ค่ะ
แกเป็นคนบ้านไหน
ก็หลอกขี้มูกไหล
เออ
บ้านเดิมเนาะ
ตอนนี้มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะก็
เนี่ย
เป็นควาย
อยู่แบบนี้แหละเกษตรกรเนาะ
อยากคุยโอ
เออ
้
เนี่ย
ย
ค่ะ
เออทีนี้ก็บ้านป้าทำอะไรถึง
ป้าก็ ตอนนี้นะคะ มีอาชีพ เอ่อ คือตอนนี้ก็มีหาของเก่า รับซื้อของเก่าขายของเก่าค่ะ
นี่
แล้วก็เลี้ยงมีควายสามตัว
นี่
มีแพะสามสิบสามตัว
นี่
ค่ะ
ทำไมบ้านเองอาถามประโยคหนึ่งทำไมบ้านเองเป็นแพะเขากินแพะกันไหมบ้านเอง
ก็ก็ตอนแรกนะคะ เพราะว่าพี่น้องหลานพ่อเขาเลี้ยงอยู่ยาคาเขาก็บอกว่า
อืม
เรา เราก็หาข้อมูลจากเขาว่าเขาเลี้ยงแพะ เขาบอกว่าซื้อแพะมา
อย่าไปบ้านท่านนะอย่าไปบ้านเด้อผัวฉันไม่เอา
มีงบประมาณสามหมื่นห้าเขาซื้อวัวมาแม่หนึ่ง
อืม
กับแพะนี่อีกสามหมื่นห้า เขาเลี้ยง เขาซื้อมาพร้อมกัน เขามาเลี้ยง เขาก็ตอบโจทย์ได้ว่าแพะปีหนึ่งน่ะ เขาสามารถได้ทั้งทุน ได้ทุนคืนสามหมื่นห้านี่เขาสามารถได้คืน แต่ว่าวัว
ปีนึงได้คืน
ค่ะ แต่ว่าวัวนี่ยังไม่ได้อะไรเลย
มัน
ยัง ยังไม่ได้ ลูกมันก็ยังอาจจะหนึ่งปีนี่แม่มันเพิ่งท้อง
อืม สามสาม สามหมื่นนี่ได้ได้ตัว
สามหมื่นนี่ตอนนั้นแพะประมาณตัวตกประมาณสี่พันห้าพัน
สี่พันกระตกได้ประมาณ
ค่ะ ประมาณที่นี่สามหมื่นนี่ก็ประมาณหกหรืออาจจะเจ็ดหรืออาจประมาณถึงสิบตัว
เลี้ยงจัก
สิบแม่นะคะ
เลี้ยงจักเดือนได้ลูก
มันท้องห้าเดือน
ห้าเดือนได้
ค่ะ มันท้องห้าเดือนอีกเลี้ยงมาพอมันคลอดเสร็จมันเราก็จะมันจะได้สองตัว
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นแพะแม่เก่านี่มันจะได้สองตัว คือถ้าแพะแม่สาวท้องแรกจะได้ตัวเดียวค่ะถ้าเป็นตัวผู้เขาก็จะมาซื้อเราในตัวหนึ่งโลหนึ่งก็ร้อย
อืม อืม
ค่ะ ประมาณร้อยลงหรือว่าร้อยขึ้นตอนช่วงแล้วแต่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งประมาณอะไรประมาณเฉยๆสองพันสามพันสี่พัน
ตอนหนึ่ง ตัวหนึ่งประมาณไม่ถึงค่ะ เขาน่ะเขาซื้อแค่ยี่สิบโลลง เราเราจะได้ตัวละโลละร้อย
อ๋อนี่ ก็
โลละร้อย
ก็ตกประมาณตัวละ สองพัน
สองพันหรือว่าพันแปด
เขาเขาเขา
ค่ะอยู่ประมาณนี้
เขาเขาใครมาซื้อเออถามก่อน
นี่พ่อค้าอยู่อำเภอขามก็มีค่ะ หลายเจ้าพ่อค้าที่ถ้าเราโทรไปเขาก็จะมาเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ เขา เนี่ย เนี่ย แสดงว่าอาชีพ เลี้ยงแพะเป็นอาชีพใหม่บ้านเอง
ค่ะ
เขาไปส่งกันไหนครับป้าป้ารู้ไหม
เขาก็ไปส่งแถว ตอนนี้มันจะออกต่างประเทศได้นะ เพราะว่าช่วงโควิดน่ะมันจะชะงักอยู่พักหนึ่งค่ะเขาจะออกแถวใต้
เนี่ย อ๋อ คนบ้านเองเขากินไหมบ้านเองกินไหม
กินคือกัน
บ้านเราบ้านเราเนี่ย
ว่าแถวบ้านนี่เขาก็กินกัน
มันสูงเนาะ
เนื้ออร่อยนะครับ
ค่ะ
ถามจริง
น้องชายก็เคยกิน
จริงครับ
เนี่ยตากล้องก็กินเนี่ย
เนื้ออร่อยนะครับ
ค่ะ
โอ้ต้องวันหลังต้อง
ตอนนั้นมันเข้ามาในบ้านมันมากินข้าวสารแล้วมันท้องอืดมันมันก็เลยเสีย
แต่ลองกินดู
สองตัวก็เลยให้เขาไปทำ
ครับ เนื้อก็
ค่ะนี่เขาก็ได้กิน
ไม่เหนียว ไม่เหนียวเหมือนเนื้อวัวนะ
เหม็นสาบไหม
ไม่ครับ
ที่เขาบอกเหม็นเหม็นไม่
คน
ไม่ครับ
ไม่เหม็น
ทำเป็นเขาทำเป็นค่ะค่ะ
เนี่ย วันหลัง มี
อืมอืมโอเค
มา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 ปีใหม่กันแหละมาชวนผมดาโทร
อืมอืม
ผมอยากผมอยากลองชิม
ผมผมก็ลอง ผมก็ลอง
นะ
โดนหมากัดตาย
เนี่ย
ครับผมก็ลองดูก็โอเคนะ
อืม
อืมลองโทรบอกนะเผื่อจะมาชิมสักหน่อย
แพะแพะตัวเล็กนะเขามันก็คงจะดีแหละค่ะเพราะว่าเนื้อมันจะมันยังยังค่ะ
ไม่แก่ไม่เหนียว อืมโอเคครับ วันนี้มา เราป้าทำนาไหม
ก็ มีนาอยู่เก้าไร่
อืม
ก็ตอนนี้มันก็คงจะเป็นที่เลี้ยงแพะก็ก็ก็ควายอะเนาะ
ตกลงไม่ไม่ไม่ทำนาเนี่ย
มันทุนมันยากกับทุนตอนนี้
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำนา
เราเลี้ยงมีโอกาสได้กำไรไหมบ้านเองนะตอนนี้
แพะนะ
อืมเขา
อ๋อเขานะคะเขามันก็ได้อยู่นะเพราะว่าถ้าเรามีสระน้ำแล้วโอกาสเสี่ยงเราก็น้อย เรามีสระ
อ๋อมีสระน้ำป่ะมีสระน้ำแต่คนไม่มีก็
จ้ะ มีสระสองลูกสามลูก
ถ้าไม่มี
ถ้ามันแล้งเราก็สูบน้ำใส่มันก็
ถ้าคนไม่มีก็แล้วเลย
ยัง ค่ะถ้าคนไม่มีสระก็ถ้าที่เขินๆมันก็อาจจะเสี่ยง
ใช่ไหม อืม วันนี้มาคุยกับป้าป้าอะไรลืมเลยผม
ป้าจั่นค่ะ
ป้าจันวันนี้โดยเขาบอกปีนี้น้ำมันจะไม่ค่อยดี
ค่ะมันจะน้อยเขาบอก
ใครไม่มีบ่อแล้วอาจจะไม่ได้
ถ้าคนมีบ่อกักเก็บน้ำเขาก็
เนาะอืม
ความเสี่ยงมันก็คงจะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้ดอกเนาะว่ามันจะมาถ้ามันมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาไม่มากแต่มันก็มีโอกาสได้กินอยู่เพราะว่าเขาน่ะ
อืม
ถ้าตอนที่มันลุ่มท้องถ้ามันออกมาฝนตกมาใส่ดงมันก็ได้
ครับ
มันก็ไม่ได้เสียอะไร
อืม
จนเกินไป
แต่ถ้าป้าเป็นคนก็นี่นานยังเกิดตั้งเกิดพศอะไร
พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อยู่เนี่ยค่ะ
ก็
เกิดพศสิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
เอ่อเพาะชื่ออะไร
พ่อชื่อพ่อมันเจิมกลาง
แม่ล่ะ
แม่มากเจิมกลาง
เชิงกลางอุ้ยแถว นามกุลแถวแถวบ้านบัวนะแถวแถวแถวในเมืองในโนนสูงนะ
มันสูงก็แค่พี่น้องอยู่แถวนั้น
แถวบ้านขามเนาะ
เจิมกลางนี่มันจะเป็นอยู่แถวลำสมพุงหมวกเหล็กสระบุรีค่ะ
เนี่ย เอาเนี่ยกลาง
เขตนั่นจะเป็นพี่น้องของพ่ออยู่นั่นเขาเลี้ยงวัวนมกัน
อ๋อโอเคครับอันนี้ก็อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าสิบหกนะคะ
ห้าสิบหกปี
ค่ะ
มันก็ วันนี้ได้ยินดีรู้จักป้าจันชื่อจริงชื่อจันเลยเนี่ย
ค่ะชื่อจัน
ชื่อจันเจิมกลาง
ค่ะ
อืมสุขภาพแข็งแรงไหม ตัวนี้กิน
สุขภาพดีไม่มีโรคอะไรค่ะ ยังไม่มีโรคอะไร
มีลูกเต้าเจ้าคนครับตอนนี้
ตอนนี้มีลูกสา มีลูกสามคน
อืมสามียังอยู่เนาะ
สามีเลิกกันไปนานแล้ว
ลุงยังอยู่ อ๋อลูกสามใหญ่หมดแล้วมั้งทำงานทำการเนี่ย
คนโตก็มีครอบครัวแล้วอยู่เพชรบูรณ์
อืม
อ่าคนที่สองก็ไพศาลวงศาชัยก็เรียนอยู่ปีสี่
อ๋อ
อยู่ในโคราช คนที่สามก็เรียนอยู่มสามของมะค่าวิทยา
ค่าบ้านเองนะ
ค่ะ
ก็ไม่ไกลเนาะจะนี่ไปก็แป๊บเดียว
จ้ะจ้ะมีรถมารับส่งถึงหน้าบ้านก็สะดวก
ครับวันนี้ก็ยินดีรู้จักป้าจันสุขภาพเป็นไงดึงแข็งแรงสมบูรณ์กินข้าวได้นอนหลับ
ก็ <laughs> สุขภาพก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไรค่ะสายตา
อ๋อแต่ตา
สายตาก็รู้สึกว่ามันก็จะมัวแล้วตอนนี้อายุมากอะเนาะ
ครับ
ค่ะทำงานก็ยังพอไหวอยู่
ในสายตาถามเรื่องชุมชนเองเนี่ยวันตอนนี้อยากให้เขาพัฒนาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นมากมากมากขึ้นบ้างไหม
หมู่บ้านเราอะเนาะ
เอาในแง่ที่อยากพัฒนานะครับไอ้ที่เรื่องอื่นๆก็ไม่ต้องเอออาจจะมีเรื่องเสริมนิดนึงลองลองพูดที่อยากจะได้ตรงไหนถนนน้ำไฟบ่อประปาหรืออะไรหรือมันมีอยู่แล้วก็ไม่พูดเอาสิ่งที่อยากได้พัฒนา
ช่วงนี้ก็ บ้านเอง บ้านเองตอนนี้นะ ที่มันดูมันแย่ๆก็คือน้ำ
เป็นอีท่าไหนครับ
น้ำมันไม่ค่อย ไม่ค่อยไหลจ้ะหยุดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
หลายๆวันบางทีก็สองวันสามวัน มันก็ปัญหาเพราะว่าเราใช้น้ำบาดาล
ไม่ใช่น้ำประปา
ใช่ ไม่ใช่น้ำบาดาลนะคะ แต่ว่าเขาปั่นขึ้นมาเป็นน้ำ
น้ำจากบ่อ
เป็นน้ำบาดาลคือน้ำที่เขาเจาะ
อ๋อประปาใต้ดิน
ใต้ดิน
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าสายน้ำที่เราใช้อยู่มันมาจากบ้านนามาบ
อืม
อำเภอ อำเภอขามสะแกแสง ที่เรามีเจาะน้ำมาจากนู้นบ้านเขา
ครับ
มาใช้มาดึงมาใช้ในบ้านเรา เพราะว่าปีนั้นน้ำ น้ำซาบูตะโพน่ะมันแห้ง
ครับ
ค่ะ ไม่มีน้ำใช้ก็เลยไปขอน้ำเขาจากนู่นก็ได้มา ก็เลยต้องเป็นน้ำบาดาลตลอด
อยากได้น้ำบาดาลเอ้ยอยากได้น้ำดีให้มันใช้ตลอดปีไม่ค่อย
ค่ะก็
ยุบยุบดับดับ
ค่ะ
ใช่ไหมยัง
ชุมชนก็คือมีปัญหากับเรื่องน้ำนั่นแหละเพราะว่าชาวบ้านค่ะ
เป็นรักเรื่อง อืม
บ้านที่ ที่ปลูกยาวๆไปสายสุดๆก็จะไม่ค่อยได้น้ำ เขาก็จะบ่นกันว่าน้ำทำไมไม่ไหลค่ะ
อ๋อนี่
บางทีสองวันสามวันต้องไปลงไปใช้น้ำในในบ่อ เอาน้ำในบ่อขึ้นมาใช้
ก็เป็นตา
ช่วง ช่วงที่ผ่านมาช่วงเดือนที่แล้วน่ะเนาะค่ะ
เป็นตาเห็นใจเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ดี ดีขึ้นมารู้สึกว่าก็จะไหลมาตลอด
อืม ครับบ้านนี้เป็นบ้านในสายตาผมนะผมเคยเห็นตั้งแต่สามสิบสามสิบแปดปีที่แล้วเป็นบ้านเหมือนเมืองลับแล
เมืองลับแล
<laughs> มันอยู่ไกลอยู่
อ๋อ
เข้ามาก็ยาก
เมื่อก่อน
ขี่ละโลก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ทางเขาดีเนาะ
ความเจริญไม่มีเนี่ย ถนนเพิ่งหน้าบ้านเพิ่งจะได้เทเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะค่ะ
เพิ่ง นี่ <laughs> วันนี้
ตรงเนี้ยเพิ่งได้เมื่อปีที่แล้วนะ
วันนี้วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนครับวันนี้ก็ยินดีรู้จักป้าอาจารย์มะเจิมกลาง
ค่ะ
ขอมีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีร่ำรวยครับอายุยืนหมื่นปีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ